เรื่องดีเราต้องสนับสนุนครับ ผมเห็นอย่างนี้ผมดีใจแทนน้องๆเหลือเกินครับ ดีแล้วครับเนี่ยผมก็ต้องเห็นแล้วผมก็ต้องไปจัด เค เอฟ ซี กินพร้อมกับน้องๆด้วยนะครับพลทหารสุดปลื้มกองทัพบกจัดเลี้ยงอาหารพิเศษไก่ทอด เค เอฟ ซี ให้ทหารที่เพิ่งจบฝึกฝึกจบใหม่เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ และสร้างความเชื่อมั่นว่าทหารใหม่จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี โอ้นี่ครับ นี่ ของผมอาจจะไม่ได้เป็นห่อใหญ่ๆ แต่ผมมีเฟรนช์ฟรายก่อน แต่เฟรนช์ฟรายอือหือ อือหือ อือ อือหือ อืม อือหือ อืม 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 อืมอืม อืมอืม น่ะน่ะ honey mustard อืม อือหือ มันสมจริงๆนะครับ โอ้ ลำขนาดครับ ลำแต่ลำว่า อืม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  อืม ครับ อือหือ อืม อืม โอ้โห เหมือนได้กินข้าวกับน้องๆด้วยครับ อืม อืมผมไม่มีเวลาพูดเลย อร่อย อืมอืม อืม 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 สุดยอด อือหือ อือหืออือหือผมไม่มุมมามนะ เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี.